สวัสดีน้องๆประถมนะฮะวันนี้พบกับพี่แจ็คที่จะนำคอนเซปต์พร้อมสอบดีๆ สาม นาทีมาฝากกันสำหรับเรื่องระบบนิเวศนะครับอ้าวพร้อมแล้วไปดูกันเลย ก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจคำศัพท์สองคำนี้ก่อน หลายคนชอบสับสนคำศัพท์สองคำระหว่างเฮ้ย population คืออะไร community คืออะไร population คือประชากร community คือกลุ่มสิ่งมีชีวิตครับน้องครับ ประชากรคืออะไรครับ ประชากรอ่ะมีคำศัพท์ให้จำแค่ สาม คำ สาม คำ สาม same ประชากรคือ same species ครับ ชนิดเดียวกันครับ เห็นไหมเพนกวินชนิดเดียวกันเลย สอง ครับ same habitat ครับ อยู่แหล่งที่อยู่เดียวกัน และ สาม same time ครับ same species same habitat and same time นี่คือความหมายของประชากรครับ ส่วน community ฮะ community คือกลุ่มของสิ่งมีชีวิตครับ มีมากกว่าหนึ่งสปีชีส์แน่นอนเห็นไหมมีปลาหลายชนิดเลย เพราะฉะนั้น community กับ population ต่างกันแน่นอน population มีชนิดเดียว community มีหลายชนิดอยู่รวมกัน และมีความสัมพันธ์กันหรือมีปฏิสัมพันธ์กันนี่ชอบออกข้อสอบมากเลย ปฏิสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตมีอะไรบ้างอ่ะวิธีการจำง่ายๆจำเป็นเครื่องหมายฮะจำเป็นเครื่องหมายบอกมาละบวกคือได้ประโยชน์ ลบคือเสียประโยชน์ และศูนย์คือไม่ได้ไม่เสียประโยชน์เฮ้ยอยู่เฉยๆไว้ไม่เป็นอะไรนะอันแรกเลยบวกบวกแยกไม่ได้ นะครับกับบวกบวกแยกได้ต่างกันยังไงบวกบวกแยกไม่ได้เราเรียกว่าภาวะพึ่งพากันพึ่งพากันเฮ้ยอยู่ด้วยกันตลอดเวลาเลยแยกไม่ได้แยกกันเป็นไงฮะแยกกันตายฮะ เช่น เช่นอะไรฮะแบคทีเรียในปมรากพืชตระกูลถั่วอ่าเห็นไหมสาหร่ายซูแซนแทนลี่ในปะการังอ่าพวกนี้อยู่ได้แบคทีเรียอีโคไลในลำไส้ของคน นะครับถ้าแยกกัน ตายเสียประโยชน์ทั้งสองฝ่าย อันนี้สองบวกกับบวกแยกกันได้ ตอนเราอยู่ด้วยกันได้ประโยชน์ร่วมกันแต่ถ้าแยกกันไหมฮะก็เฉยๆเช่น แมลงกับดอกไม้ นะครับปูเสฉวนกับดอกไม้ทะเล มดดำกับเพลี้ยนี่คือ บวกบวกแยกกันได้เรียกว่าได้ประโยชน์ร่วมกัน อันที่สามบวกกับศูนย์ครับฝ่ายหนึ่งได้ประโยชน์อีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้ไม่เสียประโยชน์นะเรียกว่าภาวะเกื้อกูลหรืออิงอาศัยเช่น เหาฉลามกับปลาฉลามใครได้ประโยชน์ครับ เหาฉลามครับ หรือกล้วยไม้กับต้นไม้ใหญ่เถาวัลย์กับต้นไม้ใหญ่ใครได้ประโยชน์ครับอ่ากล้วยไม้หรือพวกเถาวัลย์ใช่ไหมเพราะว่ามันแค่ไปเกาะอาศัยพวกต้นไม้ใหญ่มันก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนะ ต่อไปฮะ บวกกับลบครับบวกกับลบมีสองแบบเลยนักเรียนเวลาแยกกันคือบวกลบแบบล่าเหยื่อบวกลบแบบปรสิต ถามว่าเฮ้ยเราจะดูยังไงอ่ะถ้าเป็นบวกลบแบบล่าเหยื่อนะฮะเหยื่อตายไหมฮะ ตายครับ อ่าเสือไปกิน กวางอย่างเงี้ย กวางต้องตายไหมถ้าถ้ามันโดนเป็นเหยื่อตั้งตายไม่ใช่กินแล้วเหลือครึ่งตัวแล้วกวางเดินได้สบายเลยนี่ไม่ใช่นะฮะเหยื่อนี้เหยื่อต้องตายแต่ถ้าเป็นปรสิตครับ บวกกับลบครับฝ่ายที่เสียประโยชน์เนี่ยเรียกว่า host เนี่ยไม่ตายนะฮะเช่นพยาธิกับคนเหยื่อหรือผู้เสียประโยชน์ไม่ตายอ่าแต่ปรไซต์ได้ประโยชน์ และสุดท้ายครับลบลบคือภาวะแข่งแย่งแข่งขันแย่งกันแทนที่จะได้ไปผลประโยชน์ไปไปฝ่ายหนึ่งฝ่ายเดียวเต็มแต่พอมาแย่งกันเป็นไง ก็เสียประโยชน์ทั้งสองฝ่ายนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้เอาละมาดูอีกทีหนึ่งนะอีกทีหนึ่งนะบวกบวกแยกไม่ได้เรียกว่าภาวะพึ่งพา บวกบวกแยกได้เรียกว่าได้ประโยชน์ร่วมกันบวกศูนย์อิงอาศัยหรือเกื้อกูล บวกลบนะครับเหยื่อตาย ล่าเหยื่อบวกลบ เหยื่อไม่ตายเรียกว่าปรสิตและลบลบเรียกว่าภาวะแก่งแย่ง นี่คือ concept พร้อมสอบสำหรับน้องๆเพราะฉะนั้นถ้าได้ตรงนี้นะครับทำข้อสอบได้แน่นอนทุกสนามสอบครับ